สวัสดีครับ ผมโฟร์ทณัฐวัฒน์นะครับ ทีมของ Lightning Cheetah ผมชอบเล่นกีฬาอยู่แล้ว โดยเฉพาะเป็นเล่นฟุตบอลครับ ผมนี่กัปตันทีมโรงเรียนนักฟุตบอลเซคเปียนะครับ กวาดแชมป์มานิดหน่อย <laughs> จุดแข็งคือหัวหน้าทีมครับ หัวหน้าทีมของเราเนี่ยมีแต่คนที่เก่งๆทั้งนั้น คุณเจมินายนี่ถนัดหลายกีฬาครับ ใช่ ผมว่าเราสามารถต่อกรกับทีมนกกระจอกเทศได้เลยนะครับผม อ๋อนกอินทรีนะครับ อ๋อโอเคโอเค บอกเลยเด็ดทุกคนครับ ไม่มีตัวไหนไม่เด็ดเลยครับ จุดอ่อนของทีมคู่แข่งนะครับ จุดอ่อนไม่มีมีแต่จุดอ่อนเออคนอะไรอ่ะน่ารักชิบหายเลย <laughs> ขอใช้ความเป็นเด็กวัยรุ่นไฟแรงเนี่ย ชนะพวกพี่ๆ ใช่ใช้ความสดใหม่ครับ ครับผมก็ไม่มีอะไรจะสู้พวกพี่ๆนะครับ ขอร้องนะครับ อ่อนให้ผมหน่อยนะครับ พวกพี่ๆทีม Shadow Eagle นะครับ อ่อนให้ผมด้วยนะครับ ผมอยากชนะครับสักเกมหนึ่งขอสักเกมหนึ่งครับ ขอบคุณครับ ชวนแฟนๆนะครับ ชวนมัมหมี่นะครับของด้อม Gemini Fourth หรือว่าของทุกด้อมเลยนะครับ มารวมตัวกันที่งานสตาร์ลิมปิกนะครับ จะพยายามสุดความสามารถนะครับ ผมจะลงแข่งฟุตบอลอยากให้มัมหมี่เนี่ยเห็นผมเตะฟุตบอลว่าจะเตะเป็นยังไงบ้างนะครับ รับรองว่ามีประตูแน่นอนครับผม ครับมาเชียร์ผมด้วยนะครับ ฝากทีม Lightning Cheetah ด้วยนะครับผม GMMTV Starlympic นะครับ Big Match สุดยิ่งใหญ่ของปีนะครับ It's time to assemble ได้เวลารวมตัวกัน Lightning Cheetah